ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครปฐม ดำเนินการโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานไทย โดยมุ่งเน้นตามนโยบายรัฐบาล ให้กับ SME ภายใต้ 2 มิติ มิติที่ 1 คือการเพิ่มผลผลิต 2 มิติที่ 2 คือการลดต้นทุนการผลิต ลูกจ้างได้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าว ได้รับความรู้และความเข้าใจของการเพิ่มผลผลิต ในสถานประกอบการนั้นๆ รวมทั้งได้รู้จักวิธีการลดต้นทุนผลิตในสถานประกอบการนั้นของตนเอง
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำบริษัท เค แซด วู้ด ของเราก่อนนะคะก็คือบริษัทเรานะคะเป็นผู้ผลิตชุดครัวไม้แท้นะคะแล้วก็จัดจำหน่ายให้กับบริษัท Kitcho International นะคะได้รับคำ แนะนำชักชวนนะคะจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าทางเราอะค่ะเล็งเห็นแล้วว่านโยบายของทาง เค แซด วู้ด เนี่ยนะคะก็คือสอดคล้องกับนโยบายของโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานไทยเนี่ยค่ะเรามีเป้าหมายเดียวกันนะคะก็คือต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตนะคะให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะคะเราก็ต้องการปรับปรุงกระบวนการเกี่ยวกับโลจิสติกแล้วก็การบริการต่างๆด้วยนะคะเพื่อให้การวางแผนการผลิตต่างๆเนี่ยได้มีการปรับปรุงกระบวนการ process ที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะก็หลังจากที่พนักงานของเรานะคะเข้าการอบรมกับทางโครงการแล้วนะคะก็ทำให้พวกเขามีความเข้าใจในการผลิตในกระบวนการต่างๆมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นอยากที่จะปรับปรุง process ต่างๆของเขาที่เขารับผิดชอบอยู่ได้ดีขึ้นนะคะก็เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถปรับปรุง ผลิตภัณฑ์สินค้าของเราเนี่ยนะคะแล้วก็มาตรฐานเนี่ยให้เทียบเคียงกับระดับสากลได้ค่ะ
ก็คือครั้งแรกที่เข้ามาทำงานก็คือจะไม่รู้หน้าที่การทำงานในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ พอได้มีการอบรมก็คือจะรู้งานมากขึ้น จากที่เคยถามหัวหน้างานก็คือเราไม่ต้องถาม คือเรารู้เองหรือหมดทุกสิ่งทุกอย่าง การที่เข้าไปอบรม คือมีการอบรมเรื่องเวลา การทำไงให้เวลาเร็วขึ้นมากกว่าเดิม จากที่เราเคย 20 นาทีจะทำไงให้ได้เหลือสัก 2-3 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นสำหรับตัวหนูแล้วก็พนักงานร่วมงาน ที่ภูมิใจคือเราได้เห็นงานของตัวเองที่ออกไปภายนอก ภูมิใจว่าเราทำงานของเราเองเงี้ยค่ะ